เอาดู
อืม
เครื่องมันทันขึ้นเลยกินข้าวแล้ว
หิวข้าว
มีที่ไหนวะน่ะ
นี่กี่โมงละห้าโมง
นี่กินข้าวกับอะไรครับ
ข้าวกับเป็ดนะนี่ห่อเป็ดมานี่นี่นี่อืมข้าวหน้าเป็ดนี่
โอ้ข้าวหน้าเป็ดเลย เอาสวัสดีกล้องหน่อยสิครับ อื
นะเราไข่ด้วยนะนี่
ม เอากินไข่ให้ดูหน่อย
ได้ขึ้นเครื่องแล้วได้ขึ้นเครื่องแล้ว
อร่อยไหม ได้กินเครื่องแล้ว ไหนยิ้มหน่อยสิ
Mesdames, Messieurs, bonjour.
เอาถอด
Votre chef de cabine principal à mon tour de vous souhaiter la bienvenue à bord.
หน้ากากหน่อย อื
Tout l'équipage est heureux d'être votre compagnie et
ม มีกินข้าวหน้าเป็ดด้วยนะเนี่ย
อืม
ข้าวหน้าเป็ดประเทศไหนว่า
s'assurera de votre sécurité ainsi que de votre bien-être durant ce
มีไข่ด้วย
เอา
voyage à destination de
โอเค
พิเศษไงพิเศษแถมไข่
Bangkok.
ตอนนี้กัปตันก็กำลังบ่นบ่นเหนือบ่นใต้ก็จะขึ้นก็ไม่ยอมขึ้นสักที
Certains d'entre nous parlent espagnol, vietnamien et indien.
ตอนตอนนี้เอ่อ
Notre départ est proche. Merci de vous asseoir, d'attacher et d'ajuster votre ceinture de sécurité.
ตอนนี้ก็ ประมาณเอ่อ
Air France et ses
ห้าโมงสิบ สอง
ห้าโมง
partenaires techniques
แล้ว
แล้ว
vous souhaitent un excellent voyage.
คิดว่าอีกสักสามนาทีเขาก็จะออกแล้วอืม
ข้าวเที่ยงไม่ได้กิน
Good evening, ladies and gentlemen.
โอเค
The cabin crew is pleased to be joining you on this flight.
อื มอร่อยจัง
We are here to assure
ดูช้อนดูช้อน
เลย
your safety and
ก่อน
อื มดู
well-being during the journey to
ช้อน
ลูกไม่มีช้อนใหญ่
Bangkok.
อืม
ลูกสาวช้อนเล็กฮะ
Member of the cabin crew speak Vietnam,
อ้าว
Vietnamese, Hindi and Spanish.
เดี๋ยวมันก็คงจะบินละมันบ่นอยู่นั่นแหละไอ้กับกัปตันนี่แหละ
We will shortly be departing. Please take your seat, fasten and adjust your seatbelt.
อืมเขารอ เวลา
Air France and its creative partners wish you a pleasant flight.
มัน บอกว่า สิบเจ็ดสิบห้าอันนี้มันก็สิบเจ็ดสิบสองสิบสามแล้วเดี๋ยวก็ออกแล้ว โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเขาเสิร์ฟอะไรผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ อืม